ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพ่อสุตินชนาชนนะคะงวดที่ผ่านมานี่พ่อส่งให้นนทิยาเบิ่งทางไลน์นะคะ เป็นงวดแรกนะคะนนทิยากับเพิ่นส่งให้เบิ่งก่อนประมาณเลขออกประมาณ2หรือ3มื้อนะคะนนทิยากับเบิ่งเฉยๆบ่ได้เอามาลงนะคะบ่ได้ขออนุญาตเอามาลงนะคะ บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นบ่เข้าใจนะคะนนทิยาจะลอกออกมาให้เบิ่งนะคะลอกจากมาให้ชมนำกันว่าเป็นแบบใดนะคะ เข้า36ตรงๆนะคะ เลข3ตัวก็ เกือบแตก3ตัวนะคะให้335นะคะ แล้วอาจจะลอกให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ลอกออกมาแล้วนะคะ แนวทางของพ่อสุตินชนาชนเนี่ยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เด่น3นะคะ เด่น3บนนะคะ เด่น3บนจับคู่35 36 32นะคะ เลข3ตัว354 365 335 325นะคะ เลขออก336นะคะ4ตัวมา3ตัวมี3มี4มี6มี5นะคะ เลขออก336นะคะ ข้างล่างให้มาเม็ดเดียวคือ41นะคะ เพิ่นส่งมางวดแรกนนทิยาบ้านแนวลงให้ FC นะคะสำหรับงวดนี้ส่งให้ต่องวดนะคะ บ่อยเลยบ่มีการกักนะคะ จะเป็นตัวได้ใจไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อสุตินชนาชนนะคะ ไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูเห็นพ่อส่งมาให้หนูดูงวดที่แล้วหนูไม่ได้โทรกลับไม่ได้สัมภาษณ์เสียดายมากๆเข้าตรงๆเลยใช่ไหมคะ636
ตรงเนี้ย ผมให้ไปเขาให้กันเขาถูกกันหลายคนแล้วเขาให้335บางคนเขาพอให้3ตรง335เขาไปชอบบุคคลใส่336เขาก็ได้ตังค์เลย
ค่ะเห็น335แต่2ตัวจับให้3536เนาะแต่
ใช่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 
ถ้าจับ3ตัว335 336นี่โหเข้าตรงๆเลย 3ตัว
ตอนนี้ พอดีพอตอนนี้สูตรคำนวณกำลังเดินดีนี่สามงวดมาแล้วนะผมให้สามงวดมาแล้วจะถูกไปเลยถูก
ค่ะ อ๋อ 3 งวดมาแล้ว แต่งวดที่แล้วห
แล้วตัวเดียว
นูดูเฉยๆหนูไม่ได้ลงเนาะไม่ได้โทรกลับไปงวดนี้ขอแบ่งปัน
ใช่ใช่
FC ด้วยนะคะพ่อ
แล้วก็ ครับครับครับไม่เป็นไรครับเอาจ่ายไปให้ไปเลย
พร้อมแล้วค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับ
งวดนี้งวดวันที่1 สิงหาคมหนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับได้ผมไม่ผมส่งไปให้เห็นแล้วยังอ่ะ
เห็นแล้วแต่หนูต้องการเอาเสียงของพ่อประกอบตัวเลข
อ๋อเนี่ยจะเอาเสียงประกอบนะ
พ่ออยู่กับข้อมูลไหมตอนนี้อยู่กับข้อมูลเลขไหม
อยู่กับข้อมูลเลขครับอยู่กับข้อมูลเลข
ค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
กำลัง แล้วจะให้บอกไปเลยใช่ไหม
บอกไปเลยเพราะว่าตอนนี้หนูตั้งกล้องอยู่เลยตั้งแต่ทีแรกเลย
อ๋อ
หนู
แต่นั่นแหละ
สัมภาษณ์
คือเด่นบนนะคือเด่นบนเฉพาะนะของผมของบนคือบนข้างบนนั่นนะคือเด่นเก้านะ
เด่นบน เด่นเก้าเด่นเก้าข้างบนถ้าวิ่งแล้วก็วิ่งเก้าใช่ไหมคะ
อ่า เด่นเก้าบน ใช่ถ้าวิ่งเก้าวิ่งบนเลยคือพวกผมออกบนคือบนนี่จะไม่ล่าง
วิ่งเก้าบนบนคือบนล่างคือล่างใช่ไหมคะ
ครับล่างรามเหมือนกับที่ส่งไปให้ในไล่ในว่าคือ5 4คืออยู่ล่าง
วิ่งบนจับคู่มีตัวไหนมั่งคะ
แต่ วิ่งบนจับคู่ก็9ก็91นะ
91
แล้วก็94
94
94และ97
97เน้นชุดไหนคะ91 94 97
เน้น 9เน้นที่ชุดที่เด่นกว่าเพื่อนก็97นะ
เน้น97
ครับเป็น 97 ที่กด
แล้วเลข 3ตัวมีตัวไหนบ้างคะพ่อ
ไปตามสามตัวโกนั่นแหละที่ให้ไปแล้วนั้นได้ดูเลยยังอ่ะ
หนูได้ดูแต่ตอนนี้หนูออกมาจากในไลน์แล้วหนูออกมาสัมภาษณ์หนูก็ไม่
เดี๋ยวผม เดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวผมเปิดดูให้พอดีผมกำลังเดินออกมาตรง นี้เดี๋ยวผมเปิดให้ทำไป จะบอกไปให้มันตรงกันที่ว่า ใส่ไปให้ ครับรอนิดเดียว สามตัวตรง สามตัวตรงก็
ค่ะ
974นะ
9 7
974
4ค่ะ
แล้ว971
971ค่ะ
แล้ว941
941ค่ะ
ไอ้สามตัวนี่มันวางตรงไม่ได้นะไอ้ถ้า คนเล่นหวยเป็นเขาก็กลับเอาเองนะ
ค่ะเขาหมุนเอาเอง
แต่เขาหมุนเอาเองครับผมหมุนเอาเอง
พ่อเน้นคู่ไหนคะ มี974 971 941เน้นชุดไหนคะ
ไอ้ สามคู่นี่ เนี่ยเป็นมันมีอยู่สองคู่ที่ว่ามันจะเก่งพอใจได้นะคือ974กับ971นะเล่น
974กับ 94 971แล้วข้างล่าง
971 971 และ941และ 941เป็นคู่รองนะแต่ว่ามันให้ไปสามชุด
ค่ะ ค่ะแล้วข้างล่างมีไหมคะ
ข้างล่างมี445นะ
ข้างล่างวิ่งตัวไหนคะ
ชุด วิ่ง4ครับ
ข้างล่างวิ่ง4
และจับคู่ได้45ชุดเดียวให้กลับเอาเอง
ได้45
ครับของผมเลขไม่มากแล้วไม่มากนะเดี๋ยวโค้งสุดท้าย
แล้ว หนูจะเขียน 54หนูเขียน
ครับ
4554 ตัวเน้นก็คือ45 ใช่ไหมคะ
ได้ได้ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวโค้งสุดท้ายว่าไงเดี๋ยวผมก็ให้อีกทีพอวันสองวันใจจะออกแล้วก็สุดท้ายไปเลย
ค่ะ
ค่อยย้ำไปอีกทีว่าตัวไหนมันมาแรงและตัวไหนบางทีผมมีความฝันด้วยนะความฝันผมประกอบพอฝันประกอบผมว่าโอเคแล้ววันนี้ที่ผ่านมาผมว่าพอมาฝันเสร็จผมว่าเขานอนกันสามคนด้วยเพราะว่าวันนี้โอ้โหวันนี้ต้องมีคู่สามแน่แต่ไปซื้อตามสามารถแต่ดูที่
ค่ะ ค่ะ โอ้เสียดายนะคะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขน้อยหนึ่งแนวทางของพ่อสุตินชนาชนนะคะงวดวันที่1สิงหาคม2567เลขเด่นเด่นบนวิ่ง9เม็ดเดียว
นั่นนะใช่ เอาครับ
จับคู่
เม็ดเดียว
91 94 97เน้นที่97เลข 3ตัว974
ครับ
971 941เน้นที่974แล้วก็971ข้างล่างวิ่ง 4ตัวเดียวจับคู่ให้45นนทิยาเขียน 54ด้วยเน้น45หางเดียวตรงกันไหมคะ
แล้วก็ ครับ และแล้วก็ถ้าจับไปห้าตัวเอาไหมจับไปห้าตัวด้วยเอาไหม
ไม่หรอกค่ะเอาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมีอีกใช่ไหมคะความฝันประกอบตัวเลข
ไม่ ใช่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 คนสุดท้ายเดี๋ยวจะมีให้อีกแต่ว่าถ้าจะเอาห้าตัวผมจะให้ห้าตัวไปด้วยมีห้าตัวเลยผมว่าห้าตัวนี้จะโดยมากจะไม่ค่อยพลาดห้าตัวมันจะมาสามตัว
ค่ะ 5ตัวนี้เป็นข้างล่างหรือข้างบนคะ
ไม่ใช่ห้าตัวที่ข้างบนเลยครับไม่ใช่เป็นข้างล่างนะเขาเรียกว่าถ้า
เอาถ้าอย่างนั้นบอกมาเลยก็ได้5ตัวมีตัวไหนบ้างคะข้างบน
เขาเรียกว่าถ้าเป็นหวยเถื่อนเขาเรียกก็ชื่อเปนะเปห้าตัวถ้ามันไม่ขึ้นคู่มันก็ถูกแต่ถ้าขึ้นคู่มามันก็ไม่ถูก
อ๋อถ้าเลขไม่เบิ้ลนี่คือถูกใน3ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับถ้าเลขไม่เบิ้ลก็ถูกครับแต่ถ้าเลขเบิ้ลมันถูกยากเลยก็ไม่ได้ให้เบิ้ลไป
5 ตัวนี้มีตัวไหนบ้างคะ
ครับ ห้าตัวนี่ก็9 4 1 7 6
9มี4มี1มี 7มี6
นี่เจ็ด มีหก ครับแค่นั้นเอง
ถ้าเขาไม่ชอบที่พ่อจับให้นี่ให้เขาจับเองเลยใช่ไหมคะ FC
ถ้าไม่ชอบผมก็จับเองในห้าตัวนี้แต่ว่าในห้าตัวนี้ถ้าคนเป็นชื่อของเถื่อนนะมันก็ถูกก็ชื่อไปห้าตัวมันก็จับอยู่แล้วมันออกสามตัวมันก็ถูก ไอ้ร้อยได้พันนะพันได้หมื่นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเลข
ใช่ใช่เขาเรียก
เข้าใจแล้วเป็นมันเป็นเลขพวงใช่ไหมคะ
ว่าห้าตัวเพ มาเป็นเลขควงเลยเป็นเลขควงห้าตัวเพ
ห้าตัวมา
แล้วก็ทีนี้มันก็
ในนี้มาสามตัวก็คือผ่านใช่ไหมคะพ่อ มีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีเจ็ดมีหก
ใช่ใช่ใช่ห้าตัวมาสามตัว ใช่ใช่ใช่
FC คนที่เล่นเป็นคงจะเข้าใจนะคะห้าตัวจะมาสามตัวบนถ้าเลขไม่เบิ้ลนี่คือมาตามนี้เลย
แต่ถ้ากด ใช่ใช่ใช่ ใช่ คน ครับครับถ้าเลขไม่เบิ้ลมันจะมาตามนี้เลยโดยมากแต่ถ้าเลขเบิ้ลนั้นผม มันเอาโอกาสถูกยากมันจะถูกไม่ได้อย่างไรถ้าเลขเบิ้ลขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีที่ให้ไปเลขเบิ้ล
แนวทางของ
งวดที่แล้วนี่ ผมจับที่ผมจับให้นะไอ้353 35 36 2ถ้าว่าผมจะเขียนเบิ้ลให้ก็ไปการบอกจะจับคู่จะ ให้ไปเบิ้ลไปมันน่าเกลียดอย่าให้ไปเลยวะ
ค่ะ
ที่33ผมจะให้33ไปด้วยแต่ผมตัดออกแต่ผมไม่ให้33ให้3ให้ตัวตรง335ไปเลย
ค่ะ
ทีนี้พลาดทีนี้ผมก็ชอบก็คือสามารถกับ36ตัวแน่นอนว่าต้องมาแน่นอน 100% 35 36 นี่มันมาจริงๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อมากกันนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อสุตินนะคะชนาชนนะคะแนวทางของเพิ่นนี่ เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะบางท่านบางคนจะบ่เข้าใจเลข5ตัวหมายความว่าอะไรนะคะบางคนเพิ่นจะเข้าใจนะคะคนที่เพิ่นเล่นเป็นหาตัวนี่คือเลขพ่วงนะคะเลขพ่วงเลขพ่วง5ตัวมาภายใน3ตัวนี้สามารถซื้อได้นะคะเพิ่นซื้อได้ถ้า หาโตมาได้นี่มี3ตัว3ตัวบนนะคะ3ตัวบนนี่ก็โชคดีไปเลยนะคะเพิ่นให้เลขหาโตมี9มี4มี1มี7มี6นะคะเลข5ตัวนะคะ สำหรับข้างบนเพิ่นให้วิ่ง9นะคะวิ่ง9บน9ตัวเดียวนะคะจับคู่91 94 97เน้นที่97นะคะ สำหรับ3ตัวบน974 971 941เน้นที่974กับ971นะคะพอมีพี่น้อง FC สามารถหมุนได้เป็น179 479ก็ได้นะคะสำหรับข้างล่างนะคะข้างล่างนี่วิ่ง4ตัวเดียวจับคู่ให้4หาหางเดียวนะคะแต่ว่าหา4นนทิยาเขียนกลับให้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพ่อสุตินนะคะ